มาย้อนรอยดูประวัติศาสตร์อาหารของมนุษย์เมื่อ หมื่น ถึง หนึ่งแสน ปีก่อนกันนะครับ แล้วคุณจะรู้เลยว่าทำไมอาหารยุคนี้คือศัตรูตัวร้ายที่ทำให้เราป่วย เมื่อ หมื่น ถึง หนึ่งแสน ปีก่อนนะครับ มนุษย์ของเราเนี่ยล่าสัตว์เป็นอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นอาหารหลักของเราก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นอาหารป่าอาหารทะเลนะครับผม รวมไปถึงพวกผลไม้ที่เราเก็บจากป่ามาไม่ว่าจะเป็นพวกถั่วพวกผักนะครับผม หรือพืชที่มาจากดิน ในยุคนั้นครับไม่มีอาหารแปรรูปเลย ไม่มีพวกแป้งเป็นอาหารหลักของเราเลยทำให้การค้นพบทางโบราณคดีนะครับพบว่ามนุษย์ในยุคนี้นะครับคือยุคก่อน หมื่น ปีเนี่ยมีฟันผุค่อนข้างน้อยมากนะครับผม เพราะยุคนั้นไม่มีอาหารที่มีน้ำตาลสูงเลย และเป็นอาหารที่ค่อนข้างมีไฟเบอร์สูงทำให้ฟันของมนุษย์ในยุคนี้แทบไม่มีฟันผุเลย ถัดมาช่วง ห้าพัน ถึง หมื่น ปีนะครับเป็นช่วงที่เริ่มมีการปฏิวัติวงการเกษตรนั่นเอง มนุษย์ในยุคนี้นะครับฉลาดขึ้นในการรู้จักเพาะปลูกไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวข้าวสาลีหรือข้าวโพด สามารถเก็บไว้กินนานๆได้ เก็บไว้กินตลอดฤดูหน้าหนาวใช่ไหมครับ และยุคนี้แหละครับก็เป็นยุคที่เริ่มเกิดโรคต่างๆมากมาย เพราะเรามีแป้งและมีน้ำตาลเก็บไว้กินตลอดทั้งปีเลยปริมาณการกินเนื้อสัตว์ก็ลดลง อาหารส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นพวกแป้งพวกข้าวแทน ซึ่งฟันของคนในยุคนี้มันผุและฟันถูกกัดกร่อนง่ายกว่าคนในยุค หมื่น ปีก่อนนั่นเอง พอถัดมาช่วง ห้าร้อยถึงห้าพัน ปีนะครับ เป็นช่วงของอารยธรรมต่างๆ มนุษย์เริ่มพัฒนาเทคนิคในการทำอาหารนะครับ จากที่กินข้าวก็เอาข้าวไปหมักแปรรูปขัดสี ยุคนี้เป็นจุดกำเนิดของคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว ก็คือการเอาแป้งเอาข้าวเนี่ยมาทำให้มันกินได้ง่ายขึ้น มีรสชาติที่อร่อยขึ้นนะครับ อาหารจานหลักของมนุษย์เลยเปลี่ยนจากธัญพืชเชิงซ้อนนะครับกลายมาเป็นธัญพืชเชิงเดี่ยวจากแป้งเชิงซ้อนกลายแป้งเชิงเดี่ยวในยุคนี้นั่นเอง ซึ่งอาหารหลักของคนในยุคนี้ก็คือข้าวกับขนมปัง และเริ่มมีอาหารหมักดองมากขึ้นนะครับ กิมจิ เต้าเจี้ยว โยเกิร์ต และกำเนิดเหล้าขึ้นมาโดยเฉพาะเบียร์ ห้าร้อย ปีล่าสุดที่ผ่านมานี้เป็นยุคที่วงการอุตสาหกรรม วงการอาหารปฏิวัติเร็วที่สุด มนุษย์เริ่มใช้เทคโนโลยีในการผลิตอาหาร น้ำตาลขัดสี แป้งขัดขาว และอาหารแปรรูป กลายเป็นอาหารหลักของมนุษย์ในยุคนี้นั่นเองกำเนิดอาหารฟาสต์ฟู้ดและอาหารต่างๆที่ทำลายสุขภาพของเรา ทำให้กำเนิดโรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคหัวใจ และโรคเรื้อรังที่รักษาไม่หาย จนกลายเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของมนุษย์ในยุคนี้นั่นเอง นั่นจะเป็นเหตุผลว่าทำไมมนุษย์ในยุค ห้าร้อย ปีผ่านมาเนี้ยถึงป่วยง่าย มีปัญหาเรื่องการเป็นโรคเบาหวานกันสูงมาก ก็เพราะว่าเราเอาคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวหรือพวกแป้งกับน้ำตาลเป็นอาหารหลักเรามากเกินไป ทำให้เกิดปัญหาโรคอ้วน ภาวะดื้ออินซูลินรวมไปถึงไขมันทรานจากอาหารแปรรูปต่างๆ ซึ่งทำให้เกิดภาวะไขมันในเลือดสูง รวมไปถึงอาหารฟาสต์ฟู้ดและอาหารแปรรูปต่างๆที่มีสารกันบูดสูง มีโซเดียมสูง ทั้งหมดเหล่านี้เป็นต้นเหตุของการเกิดโรคต่างๆ ที่เราเรียกว่าโรคเรื้อรังไม่ติดต่อนั่นเอง ซึ่งเป็นสาเหตุชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทยและคนทั้งโลก มาถึงจุดนี้แล้วหมอก็อยากให้เรามองย้อนกลับไปในอดีตครับว่าในยุคโบราณเรากินอะไรยังไง และเราควรจะปรับเปลี่ยนให้เหมือนคนโบราณมากที่สุดนั่นก็คือเราควรกินอาหารที่มาจากธรรมชาติจริงๆครับ เราควรเลิกแป้งที่ไม่มีการขัดสีไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้อง คีนัว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ถั่ว เอามาแทนข้าวขาวได้จะดีมาก เน้นเป็นโปรตีนจากสัตว์นะครับ เลี่ยงการกินโปรตีนชง เลี่ยงการกินโปรตีนแปรรูป พยายามกินเนื้อ พวกไข่ ถั่ว เน้นไขมันดีจากพืชให้มาก ไม่ว่าจะเป็นอะโวคาโด น้ำมันมะกอก แทนการกินไขมันจากสัตว์ เพิ่มไฟเบอร์ในอาหารให้มากขึ้นให้เหมือนคนในยุคก่อนที่กินผักและผลไม้เป็นหลัก และสุดท้ายนี้อย่าลืมรับประทานอาหารเสริมที่ช่วยในการป้องกันโรคเรื้อรังให้กับเรา หนึ่งในนั้นคือนูตาพามนะครับ เป็นอาหารเสริมตัวหนึ่งที่หมอแนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาโรคเรื้อรังไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน โรคอ้วน โรคหัวใจนะครับ เพื่อช่วยในการฟื้นฟูสุขภาพของคุณ ป้องกันการเสื่อมของเซลล์ของคุณ ช่วยลดระดับน้ำตาลสะสมในเลือดของคุณ และทำให้คุณกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงอีกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับกินให้ใกล้เคียงธรรมชาติกินให้เหมือนคนโบราณและเสริมอาหารเสริมช่วยในการฟื้นฟูสุขภาพของคุณ และคุณจะกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงมีอายุที่ยืนยาวนะครับ